สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาเจอแม่ปิ๊งกับพี่เอญ่านะ เราเข้ากันมาในโกโกวาไทคูนนะคะ เกมนี้นะ แม่ปิ๊งนะคะทำไว้แล้วนะน้องๆ แต่ว่ามันอัดไม่ติดนะ ก็เลยจะมารีวิวอันที่ทำเสร็จทำแล้วบางส่วนนะคะ ก็คือผู้เล่น 4 5 6 นี้นะน้องๆนะ ที่แม่ทำไว้นะคะ
แม่ปิงบอกด้วยว่าหนูเป็นตัวไหน
แล้วของพี่เอ เก็บตังค์ก่อนนะแล้วของพี่เอญ่านะคะ ที่ทำไว้ก็คือผู้คุมนั่นเองนะ เป็นบ้านของผู้คุมนี่น้องๆ แม่เข้ามาก็คือเป็น
แม่ปิง แม่ปิง
น้องๆนี่นะคะ เป็นบ้านที่แม่ทำไว้นะ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยชั้นแรกนะคะ เดี๋ยวแม่จะมารีวิว ก็คือจะมีการผลิตเงินแบบนี้เลยโดยเป็นผู้เล่นตัวละครต่างๆนะคะ ผู้เล่น 4 5 6 นักสืบนะคะ แล้วก็เลขานะ แล้วนี่ก็จะเป็นผู้เล่นเบอร์ต่างๆเลยนะคะ ที่เขาจะทำเงินผลิตเงินให้เรานะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นผู้คุมนะ ยืนต้อนรับนะคะ ซึ่งถือปืน แล้วก็เนี่ยเป็นเงินให้เรานะคะ นี่อย่างนี้เลย เราสามารถที่จะยิงได้นะ ของแม่ได้ปืนสั้นของพี่เอย่าเขาจะได้ปืนยาวนะน้องๆ แล้วเวลาเราเก็บตังค์นะนี่ก็จะมีปุ่มเก็บเงินอัตโนมัตินะคะ
ขอดูปืนแม่หน่อย ขอดูปืนแม่หน่อย
นี่ปืนแม่
ของสั้น
ของพี่เอย่ายาวกว่านี้ใช่ปะ
เขาว่าของพี่เป็นคนตัวสีดำๆอะทุกคน
แล้วแม่ก็
พี่เป็นหัวหน้า
ทำชั้นไปชั้น2แล้วนะ แต่ว่ายังผลิตชั้น2ไม่เสร็จนะ แต่เดี๋ยวแม่จะพามาดูประตูทางเข้านี้ก่อนนะคะ เข้ามาในห้องโกโกวา อะไรนะ มันร้องว่าไงนะ
โกโกวาโกชีพี่ยาสันดีนะพี่ยาสันแม่
โกชีปินิซานีดะ พิยาซานีดะอย่างนี้น้องๆ ก็เป็นบทบาทสมมติเนาะ น้องโกโกวาไม่ได้หันมาจริงนะ ดมตูดน้องโกโกวาก่อนเด้อ ฮะ เอย่า <laughs> นะคะ เป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ทุกคนพี่จะทำอะไรตลกตลกให้ดูนะคะทุกคนหน้าที่เห็นเป็นอย่างนี้แต่ไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่นะคะคนมันเป็นอย่างนี้
<laughs> มันเป็นสองร่างในคนเดียวใช่ปะ อ่ะโอเค น้องๆ เดี๋ยวแม่จะพาออกไปดู ห้องที่2นะคะ ก็คือห้องนี้นั่นเองนะเป็นเกมวงกลมใส่ลุงแบบนี้ก็มีคุณผู้คุมนะ
เกมวงกลม พี่เล่นเป็นแต่พี่เล่นเกมนี้เป็นแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าเกมมันชื่ออะไร
นั่นแหละไม่รู้อ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ที่มันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่แล้วแม่ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยทั้งห้องแล้วมี2วงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีผู้คุมคอยยืนบริการยิงใครเล่นแพ้อยู่นะคะ
นี่ทุกคนแล้วพี่จะบอกนะจริงๆแล้วในเกมมันไม่ได้มี2วงมันมี4วง
ในเกมจริงใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวแม่จะพาน้องๆขึ้นไปชมชั้น2กันค่ะ
มันมี 4วง
นี่น้องๆ ชั้น2คือแม่ก็ทำแล้วบางส่วนนิดหน่อยนะคะ ยังกดไม่ครบนะ ทีนี้ตรงนี้มันใช้
แม่
20,000 เลยนะ ในการซื้อผู้เล่นเงินแม่ก็ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวแม่จะมากดปุ่มอื่นก่อน
แม่จ๋า
นี่พรมนะคะ พร
อันนี้หนูมีแล้วอันนี้หนูมีแล้ว
มนะคะแล้วก็
แม่ซื้ออีก3ปุ่มนี้คือจะเป็นของ
โอ๊ะ
เล่น
ของเล่นอะไร น้องๆดูสิอะไรล่ะเขียวปือใช่
อันนี้ที่รักษา
อุ้ย
บาดแผล
อุ้ยรักษาบาดแผลเราได้เหรอ นี่ไงดูสิ
ใช่ รักษาบาดแผลของเรา
ยามันเข้าไปในร่างกายเราเลย
อ๋อรักษาบาดแผลเรา
ไม่ใช่ยาพิษใช่ไหม
รักษาเราแม่
รักษาเราเนาะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวหนูลอง เดี๋ยวแม่ปิงลองยิงหนูสักครั้งหนึ่งแล้วหนูเดี๋ยวหนูก็ใช้ยาฮิวอันนี้ด่ะ
นี่แล้วแม่ก็ได้ปืนยาวมาแล้วนะคะ นี่ สามารถไหม ไม่สามารถนะน้องๆเพราะว่ามันเต็มของแม่เก็บได้แค่3อันนะคะโอเคเดี๋ยวแม่ไปทำเงินก่อนน้องๆ
มันเก็บของได้แค่ 3 อัน แม่ปิงก็ ค่ะ
นี่น้องๆ ตอนนี้แม่เดินมาชมด้านนอกนะ ซึ่งไม่รู้เพื่อนจะแกล้งเราหรือเปล่านี่ ก็คือจะมีบ้านของผู้คุมที่เพื่อนเขาทำไว้แบบนี้อยู่แล้วนะคะ จะไม่เดินไปใกล้นะน้องๆ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนยิง แล้วก็นี่นะคะสำหรับผู้เล่นเหมือนที่แม่ทำนะ คนนี้แต่คนนี้เป็นผู้เล่น169นะคะ ของแม่456ค่ะเดี๋ยวเก็บเงินก่อน
เขาชอบโดน
โอเคนี่
ผึ้งต่อย
แล้วก็คนนี้ก็คือผู้ชายหน้าดำคนนี้ก็คือผู้คุมบอสใช่ไหมเฮ้ยเพื่อนมาแล้ว เขาจะยิง
เขาไม่ได้ยิงแม่เขาปล่อยผึ้ง
ก็นั่นแหละผึ้งมันจะมาน่ะ
แม่ปิ๊งก็มีปืนก็สู้เขาได้ไง
เอาเหรอ ลืมไปว่ามีปืน
แต่มีอยู่แค่10กระสุนเองนะเฮ้ยอ๋อเขาฮิวตัวเอง เขาเอาผึ้งมาต่อยแม่ แม่ปิ๊งต่อยเขาเลย
ต่อยยังไงเหรอยิงอย่างเดียว
เอ้ยแม่กระสุนระเบิด
อ้ายหมด รักษาตัวก่อนรักษาตัว
แม่ยังไม่ได้เป็นอะไรแม่
เอาไม่รู้รักษาตัวไว้ก่อน
ปิ๊งไม่ได้เป็นอะไรทำไมแม่ปิ๊งต้องรักษาตัว
รักษาตัวทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวโดนผึ้งต่อย โอ้ยแม่ไม่สามารถที่จะ
แม่ กระสุนมาเต็มแล้ว
ไม่เป็นไร เฮ้ยกว่าจะรอดมาน้องๆดูสิ พอก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อนว่าเรากดอะไรได้มั่งลุ้นจังเลยเนี่ยเวลาโดนเพื่อน ยิงนะแล้วเพื่อนก็ชอบปล่อยผึ้งมา นี่แม่จะมาซื้อเจ้าผู้เล่น120ก่อนนะคะมาผลิตเงินให้แม่นะแล้วก็เดี๋ยวจ้างผู้เล่น095นะคะ มาอีก 34,000ค่ะน้องๆตอนนี้มีเงิน 14,000อุ้ยเขาทำอะไรเขาแบบว่ามีแต่ความรักเลยเหรอหัวใจนะนี่ทำเป็นแพ็กเกจหัวใจมาเลยนะคะ
ใช่ใช่ คนนี้เขามีแต่ความรักอะ
ซื้อยาความเร็วได้ด้วยนะน้องๆนี่มียาสามัญประจำบ้าน
แต่เราจะกลายเป็นสีม่วงนะตัวเราก็จะกลายเป็นสีม่วงนะแม่
เหรอ เอย่าลองแล้วเหรอ
เปล่าเราเคย ในเกมอื่นแบบนี้มันก็มีก็เลย
น้องๆตอนนี้มีเงินอยู่หน้าบ้านแม่กับหน้าบ้านเพื่อนเต็มเลยแม่รีบออกมาเก็บก่อน
แม่ออกมาเก็บก่อน
นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะเพราะว่าดีกว่าไม่มาเก็บเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวถ้าเพื่อนคนไหนมาแม่จะยิงเลยไม่รู้ยิงโดนเขาหรือเปล่าล่ะ
แม่แต่แม่ก็บอกเลยนะปืนแม่ปิ๊งกระสุนมันก็ยิงน้อย
มันยังเปลี่ยนเป็นกระบอกยาวไม่ได้อ่ะมันต้องลบอันนี้ออกก่อน
แม่ปิ๊ง มันต้องลบเงินออกก่อนแม่ต้องมีเงินแม่ต้องมี ปืน2 กระปุก
เดี๋ยวแม่กลับบ้านแม่ก่อนนะหลังไหนละบ้านแม่หลังนี้เหรอ
หลัง4 5 6อ่ะ
เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนใช่456ไหมโอเคนี่หลังแม่ หลังนี้ค่ะมีเงินอยู่หน้าบ้าน
แม่ทำไมหนูเห็นใครยืนอยู่ข้างบนบ้าน
ก็ตัวที่แม่ซื้อไปไงผู้เล่นอะไรที่ว่าเป็นกล่องหัวใจอ่ะ
อ๋อหนู
น้องๆนี่แม่จะมาซื้อผู้เล่น095นะคะ 34,000ค่ะมาแล้ว น้องๆตอนนี้แม่จะมาซื้อผู้เล่น222แล้วนะคะนี่
ผู้เล่น2 2 2คือใครเหรอคะ
ก็คือหน้าคล้ายๆกันหมดเลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยแต่เขาผลิตอะไรให้แม่เนี่ยขวดนมให้แม่นะผู้เล่น222นะดูสิเขาถือขวดนมอยู่น้องๆเห็นไหม
เขา คนนี้เขาอันนี้
แต่คนที่สองอ่ะเขาผลิตไอตัวหนังสือเนี่ยสีฟ้าสีชมพูนะคะส่วนคนแรกเขาผลิตหัวใจให้แม่นะโอเคเดี๋ยวแม่ต้องไปหาเงินอีก 54,000นะน้องๆเพื่อที่จะมาจ้างผู้เล่น333นะจ๊ะ
ถ้ามือใส่สู้สู้ต่อไปถ้าเช 3 3 3แม่ปิ๊งผู้เล่น
น้องๆตอนนี้เพื่อนมันมายิงแม่
แล้วมีเข้าไปใน
เดี๋ยวแม่สู้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมแม่บิงไม่ฮิวตัวเองอะ
น้องๆดูเพื่อนนี่เพื่อนมันมายิงแม่
แม่มันขึ้นไปชั้นสอง
เพื่อนทำไมเพื่อนทำอย่างนี้
แม่บิงออกจากบ้านไปก่อน แม่บิงฮิวก่อนไหม
ไม่ออกแม่จะสู้มันนี่มันบ้านแม่นะ
แม่บิงมันกระโดดขึ้นมาแม่บิงต้องรีบทำกำแพงก่อน
อุ้ยดูสิน้องๆโอ้โหตกใจหมดเลย
แม่
ทำไมมันทำอย่างเงี้ย
บิงฮิว
หัวใจจะวายเลยตกใจเลย
ฮิวฮิวฮิว
รักษาตัวก่อน
แม่เนี่ยเริ่มแล้ว เอาแม่บิงทำไม
รักษาโอ้เลือดแม่เหลืองสีเหลืองแล้วน้องๆ
ต้องกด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 เอาแล้วแม่บิงไปโดนอะไรทำไมมันแดงอะ
ไหน
จุดจุดแต่เมื่อกี้เนี่ยเห็น
ก็โดนยิงเหรอมั้งโดนมันยิง
เนี่ยมันสปอนตลอดเลยอะ มันยิงจากทางไหนอะ
ไม่รู้นั่นไงเริ่มเขียวแล้วเริ่มเขียวแล้วโอ้ย เริ่มเขียวแล้ว โอ้ยน้องๆตอนนี้
แม่บิงต้องถือยานี้ไปตลอดเวลาก่อน
แม่จะต้องสร้างกำแพงขึ้นมาปกป้องกำแพงช่างเล็กเหลือเกิน
มันต้องเริ่มจากเล็กแล้วค่อยใหญ่แม่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันต่อสู้มาจากข้างบนได้
ไหน
แม่บิงต้อง
มันบินเหรอ
มันบินได้เหรอแม่เนาะ
ฮะ นั่นมาอีกแล้วไหน
เข้ามันเข้าไปในนี้ก่อนแล้วแม่บิงจะได้หลบ เข้าไปในนี้ก่อน
แม่เข้าไปในนี้ก่อนนะน้องๆนี่มันโลก
ห้องสีม่วง
อะไรนี่โอ้ยใช้เงินตั้ง 15,000ยังไม่พอเลยเงินเดี๋ยวแม่
ต้องเข้ามาหลบในนี้ก่อนไง
เราต้องหาต้นตอมันก่อน มันอยู่ตรงไหน ตอนนี้
ไม่รู้ ลงไปชั้นล่างก่อนมีกำแพง
มันหายไปแล้วมั้ง
ไม่มีนั่งล็อกบ้าน
ล็อกแล้วบ้านน่ะแต่มันขึ้นมาข้างบน โอ้เพื่อนทำไมทำฉันอย่างนี้เนี่ยออกไปเอาเงินดีกว่า
แม่จะรอดเลย
ถ้ามาอีกนะโดน
กระสุนแม่เหลือเท่าไหร่เอาก่อน
เหลือ4
ป้าดมันเหลือ10แล้วมั้งตอนเนี้ยตอนนี้มันเต็ม10แล้วแม่ กระสุนแม่มันน้อยอ่ะ
เพื่อนนะเพื่อนทำไมเพื่อนทำกับเราได้โหน้องๆหัวใจจะวายเลยเพราะว่าเมื่อกี้ คุณเพื่อนทำพิษ เฮ้ย
คุณเพื่อนทำผิดเหรอแม่
ทำพิษลูกไม่ใช่ทำผิด
ทำพิษคืออะไรแม่
ก็คือมาทำให้เราเจ็บตัวเนี่ยทำพิษอะ
เกมแมงกับกรุน
ทำให้เราโดนทำร้ายเนี่ยทำพิษอ่ะน้องๆตอนนี้แม่รีบมาทำกำแพงขึ้นมาก่อนนะอย่างน้อยๆเพื่อนมันจะได้เข้ามาไม่ได้นะคะแล้วก็ต้องไปหาเงินเพื่อที่จะ มาซื้อจ้างผู้เล่นนะน้องๆนะ แล้วก็อะไรเนี่ยจิตรกรจิตรกรรมนะคะ 6,500
ก๊อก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 
อุ้ยใครมาเคาะอะไรหน้าบ้านอะ เสียงดังโวยวายเสียงดังมาก เพื่อนหรือเปล่าเพื่อนจะมาทำลายแม่หรือเปล่าเอ้านี่คุณ ชวนเข้ามาค่ะคุณชินคุณมีอะไรคะคุณมีบ้านอยู่หรือยังตอนนี้
หนูยังไม่มีเลยแม่
โอ้ยยังไม่มีบ้านอยู่อีกวันนี้
ก็หนูจะไปอยู่ที่ไหน
<laughs> แล้วขึ้นไปทำอะไรบ้านแม่ก็อยู่บ้านแม่ก่อนก็ได้งั้นน่ะโอ้ยน้องๆตอนนี้
แม่ เดี๋ยวพอเราจาก
เมื่อกี้เราเจอ
ไอ้เจ้าโกโกวา
โกโกวานะคะมาจัดการเรา
ซื่อบื้อ แต่ยังไงโกโกวาก็ไม่แพ้ผู้เล่นหรอกนะเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยเป็นพระเอก เดี๋ยวดื่มนะ
งงมาก
เดี๋ยวดื่มยาวิ่งความเร็วก่อน
ดื่มยาวิ่งความเร็วเหรอ
จะได้เวลาเจอมันแล้วจะได้วิ่งหนี
เมื่อกี้มีเพื่อนใส่ชุดโกโกวานะคะมา
แก
ยิงพี่เอย่านะเอามีบันไดให้มันลงมาอีก <laughs> ไปกดปุ่มบันไดเฉยเลย จะกดปุ่มไฟซะหน่อยเอญ่าจะไปบ้านเอญ่าแล้วเหรอ
ใช่
โอเค มีเพื่อนออกแล้วเหรออันนั้นอะ
เพื่อนออกแล้ว
โอเคโอเค
แม่เปิดประตูให้หนูหน่อย
ได้ได้ <laughs> เดี๋ยวตุยอีก
ไม่อยากตุย
เชิญค่ะ
ค่ะ
ไปดีมาดีนะลูก
ค่ะ
เอ้ยนั่นเพื่อนนี่นะเพื่อนมาทำไมเพื่อนต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียว อ๋อเขาเห็นเป็นไอ้ เลเซอร์เรามันสีเขียวเขาก็เลยคิดว่ามันเข้าได้หรือเปล่า ใช่ไหมพี่เอ
ก็มีคนมา test กันเยอะเลย
test กันใหญ่เลย <laughs> นี่แงแก
test กันใหญ่อยากตายบ่ จะเข้ามาทำร้ายพวกเราไม่ได้หรอเนี่ยแม่เขาเดินมาอีกแล้วเขาเดินมาอีกแล้ว
ไหน ดูสิเขาจะเหมือนเดิมไหม คุณมีอะไรครับ คุณซาซ่าครับ
แม่บิงล่อเขาไว้ก่อนนะเดี๋ยวหนูไปหยิบปืนก่อน
คุณซาซ่า คุณซาซ่าครับ คุณมีอะไรบ้านผมครับ ผมเป็นผู้ชายนะครับ คุณอะ
โดนประตูเราไป
คุณ <laughs> ไม่เข็ดหรอกครับ โอ้ my god น้องๆ คือเพื่อนก็คือเพื่อนนะครับ โอ้ my god ไหนใครยิงผมครับ เอาคุณเอย่าคุณเอาเพื่อน
กระสุนหมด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 
คุณเพื่อน คุณเพื่อน
กระสุนเราหมดกระสุนเราหมด
ไม่เป็นไร
จากข้างบนช่วยเอง แม่หนูฆ่าเพื่อนไปแล้ว
น้องๆ เพื่อนก็คือเพื่อนจริงๆ น้องๆ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์อันใหญ่รุนแรงแล้วนะ แม่จะต้องถือปืนยาวไปช่วยพี่เอย่าก่อนนะคะ ตอนนี้แล้วแม่จะเข้าทางไหนได้อะ
แม่มาหนูเปิดประตูให้
เปิดประตูเลยมันอยู่ข้างบนนั่นเฮ้ยแม่ต้องมาช่วยพี่เอย่าแล้วมันอยู่ข้างบน2ตัวเลยนั่นมันยิงแม่ เอย่า หลบข้างล่างก่อนเร็วๆ เอย่าเปิดประตูสิ อ้าวแม่โดนยิงตายเลย <laughs> มันยังอยู่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
มันยิงส่งตอนเลย ยังอยู่อ่ะไม่มีที่มาบ้านหนูด่วนเลย
โอ้ยเดี๋ยวไปหยิบปืนก่อนเอาเจ้าหนีมันทำไมเราต้องสู้
แม่บิงเข้าไปในบ้านหนูยัง
จะเข้ายังไงล่ะเอา ปืนอยู่ตอนนี้
หนูลืมเอาปืนหนูเอาปืนมาแล้วแต่ว่าหนูต้องไปที่ชั้นสองแต่ว่าชั้นสองโดนบุกรุกนะสิ
นั่นแหละไปที่ชั้น2บ้านเอย่าเลยเดี๋ยวแม่ไป
แม่ มันยังอยู่เลยอะสองตัวมันเฝ้ากาย รอให้หนูขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็รอแล้วก็รอแม่ปิ๊งอ่ะ
นี่ไงมาแล้วแม่
หนูมาแล้ว
มาเร็วเร็วเร็วรีบเปิดประตู
มาแม่หนูทำแม่เปิดแล้วหนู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 เปิดแล้วเข้ามาได้เลย
เร็วมันมาแล้วเปิดยังเนี่ย ไปเลยแม่บุก
แม่หนูบุกเลย
แม่ขึ้นแล้วน้องๆแม่ขึ้นแล้วมันอยู่ไหม
พี่เอเข้าแล้ว มันไปแล้วมันหนีไปแล้ว
อ้าวมันหนี มันกลัวเรานี่นา บาโทนึกว่าแน่อยู่ไหน มันบินขึ้นฟ้าหรือเปล่า
มันบินขึ้นฟ้าแม่หนูรู้แล้วมันบินขึ้นฟ้า
นั่นไงเหลืองๆบ้านมันอยู่นั่นเราจะตามมันไปที่บ้านมันไหม
ใช่ ไม่แม่บ้านมันปิดหมดมันบ้านมันเสร็จไม่มีทางให้เราเข้าแล้ว
โอ้บ้านมันเสร็จไม่มีทางให้เราเข้าแล้วถ้าอย่างนั้นเราก็ปล่อยเขาไปก่อนตอนนี้ถ้ามันมาอีกเรียกแม่เลยเดี๋ยวแม่จัดการให้
แม่ปิ๊งมาเป็นยามบ้านหนูก่อนได้ไหม
เป็นยามยังไง
เป็นยามแม่เฝ้าบ้านไง นี่เป็นยาเป็นยังไงอ่ะ
ออกมาแล้วเนี่ยกระโดดลงมาแล้วเดี๋ยวถ้ามันโผล่มาอีกเดี๋ยวแม่จะจัดการแม่จะจัดการขั้นเด็ดขาดน้องๆ
นี่แม่หนูมีตุ๊กตาด้วยนี่ตุ๊กตาพวกนี้จะช่วยจัดการโจรให้หนูเอง
อ้าวไอ้ย่ามีตุ๊กตาได้ไงอะ
แหมก็บ้านหนูน่ะนะมีตุ๊กตา
ไหนเอามาโชว์ดิตุ๊กตา
นี่เป็นไงเห็นไหม
โอ้นั่นเหรอตัวน้อยๆเปิดประตูให้แม่เข้าไปหน่อยแม่อยากไปเล่นกับตุ๊กตาบ้านเอญ่าฮะ
แม่เดี๋ยวตัวนี้มันอาจจะช่วยให้ฆ่าเพื่อนรอบๆที่อยู่ใกล้ๆหนูให้ได้ก็ได้นะมันอาจจะฆ่าไม่
เปิดประตูให้แม่หน่อยจ้าจี
โอเคแม่จะเข้ามาทำอะไร
เอาเข้ามาดูตุ๊กตาหนูไงไหนอะ
มาเดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหม
โอ้ยมันมาได้ไงอะ
เดี๋ยวเอาเชิญมันมา
เชิญมันมาเหรอ โอ้ยน่ารักจังเลยกระมุกกระมีบออกเป็นลูกสมุนพี่เอ
ใช่
งั้นก็ไม่ต้องมีแม่แล้วมั้งเดี๋ยวแม่ไปบ้านแม่รีบไปทำก่อน
แม่ปิ๊ง
เดี๋ยวไปปิดหลังคาแบบมันก่อน
แม่ปิ๊ง
ฮะ
แอบยิงหนูด้วยนะครั้งหนึ่งอะ
เอาขอโทษขอโทษปิดรถปืนแล้วรถปืนแล้วเปิดประตูให้แม่หน่อยค่ะเฮ้ยมันมาอีกแล้ว เมื่อกี้ ไหน มันอยู่ไหนอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ไม่รู้แม่ปิ๊ง
นั่นมันเป็นสีแดงๆอ่ะมันโดนตัวแม่หรือว่าลูกสมุนไอ้ย่าทำแม่
ไม่ใช่
อาจจะใช่ก็ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้แม่โดนอ่ะลดเลือดแม่ลดเลย
แหมลูกสมุนหนูอะไรจะโหดร้าย
ลูกสมุนเอย่าทำแม่ไงเพราะว่าเมื่อกี้แม่ดันไปโดนยิงโดนเอย่าหน่อยนึง
อ๋อถ้าใครยิงหนูคือพวกนี้ถ้าหนูเสกออกมาคือมันจะช่วยจัดการ
นั่นแหละสงสัย
โอเคงั้นอันนี้
แม่รีบหนีก่อน
ลูกสมุนมาได้
แม่เข้าบ้านแม่ก่อนนะน้องๆ
ลูกสมุนมาได้เต็มเลยเกม
ตอนนี้ น้องๆตอนนี้แม่จะมาซื้อเจ้าผู้จัดการอะไรเนี่ยผู้อัปเกรดโลงศพนะคะ โบสีชมพูค่ะ 61,000 ก็คือเอาคุณผู้คุมนั่นเองแล้วก็นี่ค่ะผู้คุมอีกหนึ่งนะคะเตรียมยิงเลยโอ้โห ใช้เลเซอร์ทำอะไรเนี่ยนะน้องๆนี้
เดี๋ยวแม่ขอดูเลเซอร์หน่อย
ตรงนี้น่าจะเรียบร้อยนี่ไง
เดี๋ยวขอดูเลเซอร์หน่อย
เขายิงเลเซอร์ใส่ ของ นั่น สีสันโอเคแล้วเดี๋ยวแม่จะมาซื้อเจ้าตรงนี้นะคะเป็นพืชแฟนตาซีค่ะ
โอ้แม่บิงไปใหญ่ไกลกว่าหนูแล้วนะ
แล้วก็จิตรกรรมค่ะฝาผนังนะคะคุณน่ารักนี่ไงแม่ก็มีเหมือนเอย่าเหมือนกันน้องๆใช่ไหม ไม่มี
ไหน
กดปุ่มตรงเนี้ยมันกดได้แต่ว่ามันก็คือไอ้นั่นเฉยๆ
นั่นคืออะไรแม่
อ่ะก็เป็นของที่มาตามสายพานอ่ะ
โอซูชิเหรอ
น้องๆและนี่นะคะแม่ก็ขึ้นมาชั้น3แล้วนะคะแม่ก็จะทำอะไรก่อนดี เก้าอี้ผนังเหรอสร้างกำแพงหรือทำอะไรดี ซื้อพรม เอาผนังก่อนละกันน่าจะมีประโยชน์กว่านะ อัปเกรดผนังค่ะตังพอไหมเนี่ยโหตังไม่พอน้องๆเดี๋ยวไปหาเงินเพิ่มก่อนนะ น้องๆตอนนี้เพื่อนมันอยู่บนหัวแม่นะไม่รู้มันกำลังจะปล่อยอะไรมาใส่หัวแม่หรือเปล่าตอนนี้นะแม่กำลังทำชั้น 3อยู่นะคะ
เอ้า ลืม
นั่นมันเอ้ยนี่ไงมันมาแล้ว
แม่เดี๋ยวหนูไปช่วยนะ
เดี๋ยวเถอะบังอาจกล้ามากบังอาจกล้ามาก
เดี๋ยวหนูขอเอาของกันแม่หนูเอาลูกสมุนด้วยหนูเอาลูกสมุนด้วย
บังอาจกล้ามากเฮ้ยมันอยู่บนบ้านเขาบ้านเขาอยู่ใกล้กับบ้านโหดูมันยิงมาหาแม่เลยแย่แล้วมันสูงกว่าเดี๋ยวแม่จะต้องรีบทำกำแพงก่อนนะน้องๆอย่างน้อยๆก็คุ้มกันระดับหนึ่งแล้วก็สร้างหลังคาขึ้นมาแล้วค่ะ
โอเค
โอเคแม่รอดแล้วน้องๆเพราะว่าชั้น3 ของแม่มีหลังคาแล้วเอย่า
แต่ก็ยัง โอเคมันน่าจะสำเร็จแค่ชั้น3แล้วแม่
ใช่อย่างน้อยๆก็ปิดหลังคาเพื่อนเข้ามาไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้
โอเคดูบ้านแม่สิ
โอ้ย
ดูบ้านนะสิ
คอยจังซั่วระวังมันยิงนะไอ้ย่าเพื่อนน่ะ
แม่ปิงมาเปิดให้หนูหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้แม่ขอซื้อเก้าอี้แฟนตาซีไปก่อนนะ
ไม่แม่ปิงเรา
แล้วเดี๋ยวจะลงข้างล่างแล้วนะคะ
มาบ้านหนูก่อนหนูโดนยิงนะ
ไปช่วยลูกก่อน
แม่ปิงจะยิงตลอดเวลาทำไม
<laughs> เอายิ ลืม
เดี๋ยวยิงให้หนูล่ะ
บ้านแม่ปลอดภัยแล้วน้องๆตอนนี้เพื่อนเข้าบุกมาไม่ได้แล้วนะ อ่ะเปิดเชิญ
หนูนึกว่าจะเอาลูกสมุนเข้ามาช่วย
โหเอย่ามียาวิเศษทำให้เดินเร็วเหรอ
ใช่แม่ก็มีนะแม่ไม่รู้ตัว
อ๋อแม่ก็มีเดี๋ยวแม่ไปใส่ก่อนมันจะได้วิเศษขึ้นมาหน่อย
แม่จ๋าแต่ถ้าใครแต่หนูยิงใครหนูยิงใครหรือใครยิงหนูลูกสมุนหนูจะไปตามเลยนะจะบอกให้รู้ฮ่าใช่
ฮะ เหรอ นี่แม่กินยาวิเศษเข้าไปก่อนน้องๆอึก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 ฟิง
วิ่งไว แม่ดูเรามีปากกาสีม่วงแล้วตัวแล้วด้วย
ประกายม่วงมาเลยจากความเร็วสูงมาเลยนะ
แม่ไปชักมือเหรอ
ชักปืนทำไมไม่รู้
ไม่หนูชักตุ๊กตาเทพของหนู
โอ้ยตุ๊กตาลูกเทพก็มานะน้องๆโอ้ ตุ๊กตาลูกเทพ
ให้เขาชวนบ้านแม่ไปเถอะ
แม่แอบมองบ้านเพื่อนก่อน โอ้ยแม่โชคดีมากโอ้โหมันเร็วเกินมันก็เลยควบคุมลำบากเหมือนกันนะมันจะเดินพุ่งชนผนังอย่างเดียวเลยตอนนี้
ใช่พี่ก็รู้สึกว่ามันลำบาก
ใช่ไหม
แต่เวลาแต่
มันเร็วเกินอ่ะ
อ๋ออันนี้หนูรู้แล้วมันสำหรับอะไรแม่
สำหรับอะไร
สำหรับเวลาเราวิ่งหนีเพื่อน
โอ้เหรอ
ใช่
เขาท่าอยู่นะ
ก็เขาเคยทำเราอะ
น้องๆตอนนี้แม่จะมาซื้อราวบันไดนะคะซื้อพรมนะแล้วก็ซื้อโคมไฟระย้า
แม่ซื้ออะไรนะ อันนี้อาจจะโอ้มันแม่มันไม่ใช่โคมไฟธรรมดามันคือเงิน
นี่แล้วก็มีโอ้โห
ปืน
ปืนใหญ่มากนะคะปืนยาวมากแล้วก็อะไรอีกนี่เหรออุ๊ยหมูออมสินหรือคะ
อันนี้คือ ที่เขาที่เพื่อนที่ไอโกโกวามันเอามาลอยใส่บ้านลงไงแม่
อ๋อนี่ภาพจิตรกรรมของผู้เล่น
4 5 6
ต่างๆโอ้ my god เขาเรียกอะไรเหมือนกล้องวงจรปิดไหมซื้อพรม อุ้ยอันนี้มันแรงเกินอันนี้เงินไม่พอนะน้องๆนะเดี๋ยวไปหาเงินก่อนนะคะอีก 45,000นะ
โอ้โห เฮ้ยได้สำเร็จแล้วอ่ะอันนี้ แบบนี้เลยว่ะ
Yes sir แม่อยากจะได้หมูนี่วิ่งไปหาเพื่อนไปก่อกวนเพื่อนมั่งอะแต่ว่ามันหยิบไม่ได้เพราะว่ากล่องแม่มันเต็มแล้ว
แม่บิงต้องตุยก่อน
ไม่อยากตุยค่ะ
เดี๋ยวแม่บิงไปเข้าบ้านโกโกวา
นั่นไงโกโกวาชิมิซึหนีดาอยู่ตรงนั้น เราบุกเลยไหมบุกบ้านเพื่อนเลยไหม
หนูไม่เห็นโกโกวา
นั่นไงมันอยู่ข้างบนนั้นน่ะ
มันยิงมันนะแม่ นั่นไงมีหนูยิงตรงหมูทองก็ได้
ฮะ
หนูยิงตรงหมูทองก็ได้
ไหนมาเลยฉันอยู่ต่ำกว่าแต่ฉันสู้นะ
มันหนีอ่ะ
มันหนีมันหนี
มันจะไปสำรวจแม่ แม่มีตรงยามให้หนูหน่อยได้ไหมหนูจะเก็บเงินรอบข้าง
มันบินมาแล้วมันบินมาใกล้ๆเราแล้ว
ไหนแม่มันอยู่ไหน
นั่นไง
ไหน ไหนแม่มันอยู่ไหน
ปืนแม่ได้เรื่องไหมเนี่ยทำไมเสียงมันไม่ได้เรื่องเลยปืน
แหมแม่ปิงแม่ปิงใช้ปืนอะไร
ไม่รู้ว่าปืนอะไรปืนมาใหม่เนี่ย <laughs> ไม่ได้เล็กอยู่นะมันก็ใหญ่อยู่แหละ
อ๋อมันเล็ก มันเล็กกว่าหนูอ่ะ
เอาเหรอมันอยู่ชั้น2มั้งปืน ไปไปไปเข้าบ้านก่อนไหนบ้านย่าอยู่ไหน
อ๋อบ้านสีดำๆแม่มองเห็นไหม
มาเก็บเงินด้วย
แม่
เอาเปิดประตูบ้านให้แม่หน่อย
อย่าเพิ่ง เข้ามานะ
จ้า เอาเข้าผิดประตู <laughs> มันเร็วเกินอ่ะน้ำยา
แต่แสงนี่ก็เร็ว
อันนี้มันแรงมันเร็วฮะ
แม่พี่เราได้รับแม่พี่ต้องเล่นเกมนี้ให้ผ่านเดี๋ยวหนูร้องเสียงให้แม่พี่จะเล่นเกมอะไรโกโกวาหรือเกมนี้ต้องมีผู้เล่นหลายคนแม่พี่แม่หนูจะเชิญแม่พี่เข้าเล่นเกมโกวาถ้าแม่พี่เล่นผ่านหนูจะไปพูดเสียงโกโกวาให้เอง
เกมอะไร มาจัดไป
แล้วแม่พี่จะได้รับเงิน
รับเงินเท่าไหร่
อ๋อไม่รู้อะ
<laughs>
มาแม่เดี๋ยวหนูร้องให้นะ โกโกวาโกชิพิยาสันดีละ
โอ๊ย <laughs> พอดีกินยามาค่ะมันเลยวิ่งเร็ว
ชนเลยอะ ฉันก็เหมือนกันแม่พิงได้รับเงินแม่พิงได้รับเงินแบงค์ 100 ล้า
เย้ โอ้ my god ไหนอะแบงค์100
น ไปละ
ล้านอยู่ไหน
ไม่แม่พิงต้องไปรับ
ที่ไหนคะ
ที่บ้านหน้าบ้านหนู
โอเคค่ะ
ไป
go
let's go ออกมาแล้วใช่ไหม
ออกมาแล้วค่ะ
นี่ที่ผู้คุมยืนอยู่นี่
โอ้รับเงินกับคุณผู้คุมคนนี้เหรอ
ใช่ แม่ปิงจะได้
อ้าวหยิบไม่ได้เพราะว่า
ของเต็ม
กระป๋องเต็ม อุ้ยมันมาแล้วโกโกวาอยู่ข้างนอกแล้ว
โอ้
มันลงแล้วมันแกล้งเพื่อนหรือเปล่านั่นเปิดประตูเร็ว
มันแกล้ง
เดี๋ยวไปสู้กับมัน
แม่ปิงเดี๋ยวแม่ปิงขึ้นไปบนบ้านหนูแล้วก็โดดลงมาไม่ได้เหรอ
ได้แต่ต้องขึ้นไปบนบ้านเลยเหรอ
แม่ไม่ได้ไม่ได้หนูลืมในบ้านหนูติดผนังหมดแล้ว
เอา
แม่ปิง
ยังไงกันแน่เนี่ย
เอาแม่ปิงเดี๋ยวหนูเปิดประตูให้
ชอบ
เปิดเองได้ไหม
เปิดไม่ได้ไงถ้าเปิดเองได้จะบอกให้เปิดเหรอ
โอ้ปะเข้ามา ไปยิงมา
ไหนไปไหนแล้วคุณโกโกวาชิมิซึนีดาไปรังแกเพื่อนแล้วเหรอ
โอ้รู้ ไม่รังแกเพื่อนถึงบ้านเลย
เฮ้ย
เอ้ย
คุณมารังแกเพื่อนได้ยังไงนิสัย จัดการเลย เนาะ
เนี่ยมันรังแกเพื่อนจริง
บ้านหลังไหนเนี่ยเดี๋ยวจัดเลยหลังนี้เหลือหลังเดียวแล้วสิที่เป็นโกโกวาเนี่ย
ใช่มันก็มีแค่หลังเดียวแม่ขนาดบ้านหนูยังมีแค่หลังเดียวเลย
ใช่ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครและไม่มี
แม่นี่ไงโกโกวามันมาแล้วหนูเห็นมันขี่มาแล้ว
ไหนไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงนี่ไง น้อย น้อยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายก่อนนะเจ้าโกโกวา เฮ้ย
ไปกินกับรากมะม่วง
เอ้ยลงไปนอนกับร่างมะม่วง
<laughs> อะไรนะ อ๋อ ไม่ใช่ไปกินกับรากมะม่วง ลงไปนอนกับรากมะม่วง บัดโทไหนอยู่ไหนอีก
มันหนีเราไปแล้วมัน
คุณโกโกวาชิมิซึนิดาคะ
แม่มาเป็นยามติดตัวหนูหน่อยหนูจะเก็บเงิน
เดี๋ยวขอไปเก็บเงินอ๋ออาย่านี่มาเก็บตรงนี้สิมา
ไหนอ่ะ
หน้าบ้านแม่เต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงด้วยเก็
เดี๋ยวมองโกโกวาให้ว่ายังอยู่ไหม
บ หนูเก็บหมดแล้วแม่ไปสวนอื่น
โอเคงั้น
สวนบ้านโกโกวา
ฮะมีสวนบ้านโกโกวาด้วยเหรอ
นี่ไงหนูเก็บไปแล้วอ่ะเยอะเลย
โอเคงั้นแม่เข้าบ้านก่อนนะ
โอเค
นี่ซื้อหน้ากากอะไรเนี่ยหน้ากากอุ้ย
ไหน
หน้ากากคุณอันนี้มาตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อแม่อันนั้นมันบ้านหนูเองอ่ะ
บ้านแม่
ไม่ใช่ ไอ้หนึ่งหนูเป็นคน
ผู้ชายที่จ้างให้เกิดเกมโกโกวาชิมิซึนิดะ
แม่
แน่
รู้ไหมว่าหัวอันนั้นมันมาได้ไงจริงๆมันเป็นรูปแบบโต๊ะของบ้านหนูรู้ไหมมันมาได้ไง
แม่ผู้เล่น4 5 6 finish แล้วนะคะนี่ก็คือห้องชั้น3ของแม่นะจิว่า
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋ารู้ไหมทำไมหัวหนูถึงไปอยู่ตรงนั้นได้เพราะว่าหนูเป็นคนจ้างให้พนักงานที่สร้างของลูกศิษย์ทุกอย่างตกแต่งบ้านแม่มาหนูจ้างให้เป็นหัวหนูขึ้นมาเอง
ทำไม ก็คือคนนี้แหละสิอาย่าน่ะแม่จะต้องยิง
แม่อย่ายิงหนูอย่ายิงหนูอย่ายิงหนู
ยิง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 
อย่ายิงหนูเดี๋ยวหนู
ทำให้เขาปั่นป่วนกันทั้งวงการคือคนนี้ใช่ไหมยิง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 
แม่ต้องไปยิงหนู
ปีนิดตายคาที่
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่คนจริงอยู่ที่บ้านหนูคือหนูแม่
<laughs> คนจริงเหรอ
คนจริงคือหนู
เรียวรี
ฉันยังรอดอยู่อันนั้นตัวปลอมนะ
เรียวรี
เดี๋ยวใส่ชุดจริงก่อนจะได้เหมือน
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยถือทองยืนถือเงินถือทองอย่างนี้เลย
แน่จริง
เพิ่งเห็นอะไร
แน่จริงอ่ะก็มาทำร้ายหนูให้ได้แช่
ได้
ข้ามีลูกสมุน
ครั้งนี้เราจะไม่ใช่คนรู้จักกัน
ใช่
เดี๋ยวแม่ขอแปลงตัวไปเป็นผู้เล่น456สมจริงก่อน นั่นก็คือคนนี้ค่ะ ผู้เล่น456สมจริงนี่น้องๆแฟวผมคือผู้เล่น456อ๋อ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 
456ชอบคนชอบเวลาแกสีโกโกวาทุกคนเขาจะชอบนี่ไงแม่ปิงไม่ต้องยิงก็ได้นะเขาก็ชนประตู
อ้าวเพื่อน ฉันไม่ได้ยิงเธอนะแต่เธอตายเอง
แม่ปิงเหมือนบ้าน
ผมจะไปจัดการล้างแค้นไอ้เจ้าคนที่มันก่อกวน ทำให้คนต้องมาเล่นเกมจนเกิดถึงความตายแต่ตอนนี้ผมขอเก็บตังค์ก่อนอ๋อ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  บัตรโทเงินเยอะแท้ ในละบ้านเจ้าถ้าแน่จริงก็ออกมาสิ อย่าให้ฉันต้องหาเลยฉันขี้เกียจหา
พระเอกออกโลกแล้
นี่ใช่ไหมไอ้เจ้าตัวนี้ใช่ไหม
ว นี่พวกลูกกระสุน
โอ้ นี่ไงตัวนี้
เจ้าอสูรของข้าลูกสมุนของข้าไปจัดการซะ
อยาก ลูกสมุนเจ้ายืนนิ่งอยู่นั่น ไม่ช่วยอะไรเจ้าหรอก แน่จริงก็มาต่อหน้าต่อตาเลย
น้อย
มา
มาเล่
มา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 
น้อย วิ่งหนีก่อนเจ้าลูกสมุน
วิ่งหนีทำไมเล่า
เจ้าลูกสมุนไปจัดการ
ป๊อตนี่นะป๊อตนี่นะ
หนีหน่อยแน่ฉันไม่ป๊อตนะ
ไหนอะไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้หาไม่เจอ
ปล่อยลูกกระสุนแล้ว
เจ้าอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้
ข้าปล่อยลูกกระสุนแล้ว
เจ้าอยู่ไหน
ไม่มีทางรู้หรอก
เจ้าชิโนมอน เจ้าคือ คนที่ ฉันกินยาเพิ่มพลังแล้ว
กินยาไป
เมื่อกี้ยาฉันหมด
นี่ใช่
น้อง
เฉย
วิ่งเร็วเหมือนกันนะใหญ่คนนี้ หน้ากากผู้คุมมันวิ่งเร็วเหลือเกิน เราต้อง ดัก ดัก
ลูกศูนย์
ดัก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 
ได้ไม่มีทางเชิญฉันได้หรอกนะ
ดัก
วิ่งเร็ว
แน่จริงก็มาสู้กันสิ
แน่จริงก็ยิงฉันได้สิฉันจะปล่อยลูกกระสุนไปสู้ฉันไม่สู้หรอกนะ
จะหนีทำไม
ไม่ดักฉันไม่ได้หรอกนะ ไปเลย
วิ่งหนีอยู่ได้โอ้โหที่แท้ก็เป็นวิ่งหนีนี่เอง
พวกนี้ไปจัดการเลย ฉันจะปล่อยลูกกระสุนของฉันเวลาฉันจะฆ่าเคง่ายๆวิธีว่าสมแล้วกับการเป็นผู้คุมสควิดเกม
สควิดเกมเหรอ
สควิดเกมที่นี่แหละ
สควิดเกม
ที่นี่แหละคือบ้านของฉัน
โอ้ยวิ่งหนีขนาดนั้นใครจะไปยิงโดน
ฉันไม่มีทางตายหรอกนะเพราะว่าฉันจะปล่อยเกมนี้ให้กลายเป็นกระแสเลย
เฮ้อ ก็แล้วแต่เธอจะเดินวนไปอยู่นั่นละนี่น้องๆ แล้วสำหรับคลิปนี้นะแม่ก็สร้างไทคูน456เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ
กดไลค์กดแชร์ไปกำลังใจ เดี๋ยวแม่บิงก็จะไปตามจับหนูใช่ไหม
ไม่ตามดับหรอก ฉันรู้ว่าแกจะต้องออกมาแน่ๆเฮ้ยเฮ้ย บัดโท
ปัง
ยิงฉันเลยเหรอ เพื่อนเพื่อนยิงตาย
หน่อยใครนะ